สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวยามาโตะไฮเปอร์แม็กนะครับเอามาดูกันนะครับว่าตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเบื้องต้นนะต้องเป็นการทดสอบเบื้องต้นครับเนื่องจากว่าเป็น ไอ ดี ทางบ้านนะครับกราบขอบคุณน้อง อี คิว นะส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับก็จะได้ทดสอบอยู่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งนะตัวนี้เนี่ยก็มีสองเสียงเหมือนเดิมครับเมื่อ Ranger มันยังไม่ได้โหดขั้นสุดเนี่ยก็จะต้องมีกระแสว่า Ranger ใช้ดีอ่ะส่วนหนึ่งก็บอกว่าใช้ดีนะครับส่วนหนึ่งก็ใช้ไม่ดีนะผมมองว่า Ranger บางตัวเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดอ่าไม่ได้มีค่าอะไรแอบแฝงเป็นพิเศษเนี่ยถ้าเกียร์ดีแน่นอนครับก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าอ่าพี่ใช้งานดีอยู่เหมือนกันนะอ่านะหรือถ้าเกิดขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วได้ความสามารถหยุดห้าวิธีก็คงจะใช้ดีนะครับแต่อีกกลุ่มนึงอาจจะแบบว่าโอ้ไม่มีประโยชน์เลยหรือว่าใช้ธาตุน้ำแล้วไปเจอธาตุไม้เต็มไปหมดนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าการใช้งานอาจจะมีปัญหาอ่ะเดี๋ยวดูการใช้งานเบื้องต้นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับตัวนี้ผมเดาทางนะซึ่งณตอนนี้ยังไม่เห็นใช้อ่ะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยไม่เห็นใช้เลยกูเทพนะทั้งไทจิยามาโตะครับผมคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีนะผู้เล่น top ตำนานนำมาใช้แล้วผมคิดว่ายามาโตะเนี่ยมีโอกาสที่จะติด meta อ่ะไม่รู้นานขนาดไหนไม่รู้นะด้วยความที่ว่าถ้าตัวถึงเกียร์ถึงเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยน่าจะโอเคอยู่เพราะเบื้องต้นที่เห็นเนี่ยถือว่าอ่ารวมๆเนี่ยค่อนข้างจะดีอ่าแต่อย่างที่บอกว่าก็ยังไม่ได้คิดว่าโหดจัดอะไรมากมายแต่เรียกว่าเป็น Ranger ที่มีจุดขายนะครับเนื่องจากว่ามี combo ด้วยนะครับคือถ้าเกิดใช้ความสามารถเก้าดาวแล้วได้หยุดห้านะแล้วก็เป็นทางป่วนแล้วก็ damage ผมมองว่าน่าจะหนักอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะใครไม่อยากสู้กับตู้กาชานะผมแนะนำนะครับเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะครับแล้วเพจขายดีเกนเรนเจอร์นิโนช็อปนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันหมดนะครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนที่เพจอ่านะครับขาย ไอ ดี โคลโบนะครับมาแล้วนะ Digimon Adventure ครับไปหาดูได้เลยครับอยากได้ตัวไหนอ่าหรือแบบ ไอ ดี อื่นๆก็สามารถไปดูได้นะจัดมานะครับเล่นเองนะครับหรือว่าจะจัดมาขายต่อยังไงก็ได้ครับก็ไปดูกันได้ทั้งที่บนเว็บแล้วก็บนเพจนะครับส่วนใครที่ได้ ไอ ดี นะครับหรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะก็ให้ทักแชทเพจไปเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยนะครับส่วนที่เพจกดติดตามด้วยนะอ่า ไอ ดี มีหมดครับ ไอ ดี เริ่มต้นครับ ไอ ดี ที่อ่าโหดๆนะครับก็ติดตามเอาไว้นะสาย ไอ ดี ห้ามพลาดครับอยากได้ ไอ ดี แบบไหนอ่าอย่างที่บอกจะเอาไปปั้นเล่นเองหรือปั้นขายต่อรีบไปจัดได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะทางเว็บครบวงจรนีโนช็อปนะว่าเพจขายดีเกมเวนเจอร์นีโนช็อปนีโนจังอ่ะใครสนนะรีบไปจัดได้เลยครับแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อากราบขอบคุณอีกครั้งนะน้อง อี คิว ซังครับส่ง ไอ ดี สวยๆมาให้รีวิวนะแล้วก็อันนี้เป็นการยืมเกียร์จากเรมอ่าผมยืมเกียร์จากเรมมาน้องปั้นเรมเก้าดาว max เกียร์โหดก็จะอยู่ที่เรมอันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบไม่มีอัปเกรดธาตุก่อนนะแต่ว่าได้เกียร์ดาบราชาจระเข้ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะตึงเลยนะครับอ่ะดูกิลนิดนึงนะ อ่าโอเคครับใครอยากเข้ากิลนี้นะอ่าเหลืออีกสองที่นะถ้ามีตัวโหดเกียวโหดครับก็อ่าตามกติกานะก็ลองสมัครกันเข้ามาได้นะครับ อ่ะมาดูกันที่ status นะครับเป็นว่องไวน้ำครับก็อย่างที่บอกแหละว่าผมรู้รู้แล้วล่ะว่าถ้าเกิดดูจากตัวอ่าดิจิมอนเนี่ยมันต้องเป็นน้ำอยู่แล้วแต่ใจมันอยากให้เป็นไม้แล้วก็โอ้โหออกน้ำสามรอบนะคือตัวนี้เหมือนเดิมถ้าผมคิดว่าถ้ามันเป็นไม้มันน่าจะโหดอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำก็โอเคนะอ่าน้ำนะครับก็ต้องไปจัดการไฟอ่ะที่เห็นตอนนี้ตัวตึงเลยนะที่เจอนะครับก็จะเป็นตัวของอ่าเมกูมินนั่นเองนะครับที่เหลือก็ไปหวังผลนะครับว่ายิงแสงยิงมืดจะจัดการได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะว่องไวน้ำครับมีพลังโจมตีกายอยู่ล้านแปดนะครับพลังชีวิตอยู่หกล้านเจ็ดนะครับตำแหน่งยืนไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้หมดนะเป็นมาตั้งนานแล้วต้องใช้คำนี้นะอ่านะก็ยืนในกลุ่มข้างหน้าเลยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ยังไม่ดีมากนักนะครับความเร็วในการโจมตีสูงนะครับติดตรงความเร็วในการเคลื่อนที่แหละยืนกลุ่มข้างหน้าเนี่ยน่าจะวิ่งไวซะหน่อยนะข้อเสียเลยนะครับอ่า cooldown เจ้าปกติครับ ultra เก้า hyper สิบสาม max หันครึ่งครับแร่ธาตุถือว่าใช้น้อยนะอ่านะมีรถแร่ก็สบายๆเลยนะครับอ่า skill หลักครับเป็น damage ทะลุใบอ่าตัวนี้จะเป็นตัวป่วนใบส่วน damage เดี๋ยวดูกันว่าตึงแค่ไหนครับ skill กว้างสามร้อยห้าสิบจุดเบื้องต้นเนี่ยที่ทดสอบนิดๆเนี่ยมันข้ามแบบบางๆเรียกได้ว่าอัลกอริทึมยังไม่ชัดนะ cooldown skill แปดวินะครับก็ ครบนะถือว่าครบนะ damage ทะลุป่วนอ่าผมมองว่าแค่นี้ค่อนข้างจะครบและที่เหลือก็ไปดูการใช้งานจริงนะครับ อ่า buff หน้าป้อมนะครับก็เอฟเฟกขึ้นไวอ่าเอฟเฟกขึ้นไวเนี่ยตัวอื่นที่ได้รับ buff เนี่ยมันก็จะวิ่งไวไปด้วยนะก็แม่นยำ skill นะครับอ่าใช้ skill วิ่งไวผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งนะที่ที่น่าจะขายได้อยู่นะครับอ่า skill นี้ก็กว้างสามร้อยห้าสิบจุดเช่นเดียวกันนะ buff หน้าป้อม cooldown skill แปดวินะครับความสามารถ hyper นะครับก็เมื่อปล่อยตัวออกมานะครับอ่าหลังจากเริ่มเกมนะไปห้าวินาทีจะไม่เหมือนหยุดห้านะหยุดห้าต้องเริ่มเกมก่อนอ่านับแค่เฉพาะเริ่มเกมอย่างเดียวนะสิบวิอันนี้ห้าวินาทีก็จะเริ่มติดแล้วนะครับก็คือใบพลังอ่าพลังก็จะออก skill ไม่ได้นะครับคือใบอ่ะมันเหมือนเป็น skill ปิดทองหลังพระนะอ่านะครับแล้วพอเป็นความสามารถอีกนะครับคือตัวนี้มันมีทั้งทะลุใบด้วยแล้วก็ความสามารถใบอ่าพลังด้วยนะผมก็เลยมองว่า น่าจะโอเคอยู่นะอ่านะครับแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับว่าถ้าสมมติ Ranger ตัวนี้ไม่มี combo นะสมมติไม่มีตัวหนึ่งไม่มีแร่หนึ่งไม่มีหยุดห้าอ่าไม่มีเอ่อเพิ่มแร่หนึ่งพันอะไรประมาณนี้นะใช้โดย Ranger มันอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ดีแค่ประมาณหนึ่งอ่านะครับแต่พอมีหยุดห้าปุ๊บอันนี้น่าสนใจแต่มันก็ต้องไปให้ถึงนะนะครับอ่ะใส่เกียร์นะเป็นตัว damage นะครับอ่ามีเกียร์ดีๆก็จัดได้เลยนะจะใส่เซตคริสต์มาสหรืออะไรก็ตามนะครับอ่ะซึ่งอันนี้นะขโมยเรมมาครับดาบราชาโจเข้ครับเป็น damage สองจุดอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ damage สองจุดก่อนนะครับ อ่าสเกลภาพเหมือนน้องจะตีอ่าตีบวกพลังโจมตีนะครับแล้วก็ความเร็วการโจมตีกับพลังชีวิตอย่างละนิดอันจริงเนี่ยตีบวกพลังโจมตีอย่างเดียวก็ได้หรือถ้าไม่มั่นใจก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับอ่าใช้งาน Ranger เบื้องต้นไปก่อนนะครับอ่ะลองดูก่อนนะอ่านะครับในยุคที่อัปเกรดธาตุตึงไปหมดครับลองแบบยังไม่อัปเกรดธาตุดูก่อนครับ damage สองจุดอ่ะมาดูกันครับว่า จะถึงครึ่งหลอดไหมอ่าถ้าเบียดเบียดครึ่งหลอดผมถือว่าหนักนะ อ่ะ buff ครับดูครับ buff ปุ๊บเอฟเฟกต์ขึ้นหัวทันทีนะแล้วก็วิ่งครับนี่ damage skill อ่าผมว่าหนักนะสองจุดนะโอแต่ Ranger โดนทีเดียวแตกอันนี้ถือว่า ดูยังค่อนข้างเปราะนะประมาณสามทีแตกนะผมมองว่าหนักเลยนะครับแต่ Ranger เปราะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Ranger ไม่มีหลบต้านเลยเหรออันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนที่เบื้องต้นนะเห็นชัดเจนเลยนะครับอขอดูนิดนึงนะ หลบแปดสิบต้านห้าสิบอ่ะต้านน้อยไปหน่อยนะครับอ่านะ จริงๆหลบกับบอสตัวนี้น่าน่าจะต้องหลบได้อยู่นะ อ่ะเบื้องต้นเกียร์ต้องถึงเท่าที่เห็นนะ อ่านะแต่อย่างที่บอกแหละนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย Ranger ประเภทที่แบบ ตึงติดเพดานอ่ะมันมันจะ ปีนึงมันเห็นน้อยอ่านะคอมเมนต์ผมเห็นตลอดแหละซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับคือเข้าใจนะผู้เล่นก็อยากจะให้ Ranger เก่งมันทุกตัวเลยนะครับแต่ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะมันก็ต้องรอรอบของมันแหละซึ่งจะมาตอนไหนก็ตอนนั้นซึ่งรอบนี้ผมก็มองว่าเอาตรงๆนะมันแค่มีจุดขาย Ranger ยังไม่ได้ตันเพดานครับแต่ว่าถ้าตัวถึงเกียร์ถึงผมว่าน่าจะโอเคนะ อ่ะนี่ครับอย่างที่บอกครับว่ามันบางทีมันมีการข้ามไปอ่าอยู่ประมาณหนึ่งนะส่วน damage ถือว่าค่อนค่อนข้างหนักนะครับ อ่านะ damage ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยมันจะมีข้ามข้างหลังไปเล็กๆน้อยๆนะซึ่งยังไม่ใช่อัลกอริทึมหลักแต่ข้ามนะเราเห็นละมีนะสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยประมาณนี้นะครับเราเห็นเลยว่านี่นี่มีจังหวะที่ข้ามอยู่ค่อนข้างจะชัดเจนมากอ่าแต่ว่ามันไม่ได้ข้ามเป็นหลักแต่ว่ามีกระเด็นกระเด็นไปเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะก็สรุปชัดเจนครับว่ามีอัลกอริทึมการข้ามอยู่ประมาณหนึ่งอ่านะครับส่วน damage ผมมองว่าค่อนข้างจะหนักอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกียร์นิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าโดยบททดสอบนะครับผมจะทดสอบ Ranger ค่อนข้างจะตึงมือนิดนึงครับอ่ะฉะนั้นนะขอนะครับใช้เป็นอัปเกรดธาตุ นี่อ่ะพอใส่แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวลองทดสอบอีกหนึ่งทีนะครับเปลี่ยนเกียร์ไปแล้วครับอันนี้คือตึงเปี้ยเลยนะ อ่ะหลบแปดสิบนะครับต้านร้อยสิบอ่ะเดี๋ยวทดสอบอีกทีหนึ่งบอสน่าจะโดนทีเดียวดิ้นเลยครับ อ่าอันนี้คือเป็นกรณีที่เกียร์ถึงนะถ้าเกียร์ไม่ถึงผมมองเลยเจอปัญหาแน่ๆอ่าผมว่า Ranger น่าจะเปราะต้องใช้สักพักเลยนะเกม buff ได้นะผมบอกก่อนนะแต่ตอนนี้คือนะที่จับอยู่ตอนนี้นะเรียกได้ว่ามีความเปราะชัดเจนนะครับอ่าส่วนความแม่นคือเราทดสอบด้วยเกียร์ตึงไปก่อนนะอ่าใครมีเกียร์ไม่ตึงก็มาบอกแล้วกันนะคือบางตัวมันอาจจะไม่แม่นจริงๆก็ได้ครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ผมมีก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับอันนี้พอ Ranger ไม่มีอัตราการใช้ skill นะเอออันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะแล้วเราไปทดสอบด่านนี้ทำไมเนี่ยเราต้องทดสอบอีกด่านหนึ่งสิ เอามาเอามาเอามานะครับต้องทดสอบอีกด่านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดู damage นะว่าเมื่ออัปเกรดธาตุอ่ากับค่าพลังโจมตีสองจุด ต้องแตกอ่ะอ่ะผมว่าแตก คือทีเดียวน่าจะบอส หายเกลี้ยงเลยนะครับ โอเคไปวิ่งไปเพื่อน อากุมอนจัดหน่อยเปียงหายครับอ่ะชัดเจนนะ Ranger นะครับบางตัวนะเกียร์อาจจะต้องถึงสักนิดนึงครับอ่ะทดสอบกับ Ranger นะครับผมจัดบททดสอบแบบตึงนะอ่ะแพ้ชนะยังไงก็ตามนั้นครับอ่ะตัวแรกครับเจอกับบาล็อก อ่ะมาดูซิ เจอบาล็อกนะครับ อ่านะครับจับพอจะเป็นยังไงบ้างนะอันนี้คือมาวัดกันตรงๆนะ อ่าครับอ่ะบาล็อกอันที่สามของผมนะครับก็เกียร์โดนแน่นอนแต่ไม่มีอัปเกรดธาตุครับอ่ะดูครับว่าพอจะสู้พอจะตึงมือได้ไหมอ่ะ Ranger ปล่อยตัวไวกว่านะ ได้เปรียบแน่ๆครับ อ่าหนัก หนักนะชัดนะ หนักเลยครับหนักจริงนะครับแต่เมื่อกี้เห็นอยู่เหมือนกันนะ ว่าพอโดนปุ๊บเรามีอาการอยู่เหมือนกันออกอาการเหมือนกันครับแต่เราใส่เขา ก็โอเคครับ อ่าเรื่องของเกียร์คือต้องบอกก่อนนะเราก็จะวิเคราะห์ไปตามสภาพนะว่าถ้าน้องๆไม่มีเกียร์โดนไม่มีเกียร์ตึงๆไม่มีเกียร์โหดๆเนี่ยก็ลดสภาพหลีกมันลงไปอ่าซึ่ง Ranger ตัวนี้เนี่ยอ่าสมมติผมอาจจะวางตำแหน่งมันเอาไว้ที่เพชรหนึ่งประมาณนี้นะครับถ้าสมมติเกียร์ถึงก็ master ไปจนถึงตำนานสมมติเก้าดาว max เกียร์ถึงนะก็จะน่าจะดีดีกว่านี้นะครับอ่าแต่เบื้องต้นเราเห็นนะนี่ครับ Ranger อ่ายังมี จุดอ่อนนะครับพอโดนปุ๊บมีอาการเนี่ยอย่างที่เห็นนะแต่พอเรายิงเขาปุ๊บเขาก็หายครับแต่ถ้าตัวนี้ขึ้นเป็นเก้าดาวเราได้หยุดห้าผมว่าโอเคอ่าอันนี้ต้องต้องดูก่อนนะฝั่งนั้นเนี่ยก็โดนแน่นอนครับแค่ไม่มีอัปเกรดธาตุแต่ฝั่งเรานี่จะเป็นประมาณนี้นี่ครับชัดเจนนะเห็นจุดอ่อน อ่าแต่จุดแข็งคือหนักแต่เกียร์เกียร์ก็ต้องมานะไม่ใช่ว่าเกียร์ไม่มานะเกียร์ไม่มาก็ไม่ได้นะครับ อ่ะทดสอบอีกหนึ่งตัววิ่งไปถึงหรือเปล่า อ่าเพราะว่าทดสอบกับ Ranger ตัวนี้ส่วนใหญ่จะวิ่งไม่ค่อยถึงนะยิ่งถ้าเกิดมีความเปราะบางเนี่ยไม่น่าจะวิ่งถึงครับ เจอกับบราวไก่ทองนะครับอ่าเดี๋ยวทดสอบกันนะ โอเคครับจะวิ่งไปถึงไหม แต่มันมี buff วิ่งนะ โอเคถ้าวิ่งไปถึงก็ตามนี้ครับ วิ่งไปถึงซัดหน้าหายซัดหน้าหงายอยู่นะครับปกตินี่ไม่ไม่ค่อยมีตัวไหนวิ่งได้ถึงนะแต่ว่าพอเขามี buff วิ่งปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็พากันแห่โอ้ อ่ะวิเคราะห์ครับอย่างที่บอกนะครับว่าวิเคราะห์กันเอาครับอ่ะเดี๋ยวลองเจอกับ Ranger ตัวตึงๆนิดนึงครับอ่าประเภท Ranger ตัวถึกก่อนอ่ะมาลองตัวถึกกันสักนิดนึงนะครับ อ่ะตัวแรกผมลองเป็น อ่ะบราวยมทูตก่อน อ่านะครับอ่ะมาลองบราวยมทูตก่อนนะครับอ่าบราวยมทูตเอาตามตรงมันก็อาจจะไม่ได้ถึกอะไรมากมายนะอ่าซึ่งใบด้วยอ่าเดี๋ยวดูครับ เออนะ เราจะได้เปรียบเขาเยอะมากไหมเนี่ย อ่าตัวนี้จะใบ้พลังนะครับ นี่ใบ้พลังนะเหมือนอ่า เหมือนเล่มนะครับเหมือนเล่มก็ใบ้พลังนะครับ อ่าเล่มก็ใบ้พลังครับอันนี้จะให้ดูครับว่าสมมติเมื่อเจอแบบเนี้ย มันจะใช้เวลาการตีนะครับนานขนาดไหน นี่ไม่กดไอเทมด้วย เออนะเอาตามที่เห็นครับอย่างที่บอกเราจะไม่ซีเรียสบางคนบอกใช้ดียินดีด้วยคุณได้ Ranger ที่ดีบางคนบอก Ranger กากไม่ใช้ครับไปใช้ตัวอื่นไม่ว่ากันอ่านะเพราะว่าเราเวลาเรารีวิวนะผมจะรีวิวค่อนข้างตรงมากเห็นยังไงก็ตามนั้นกากก็บอกกากดีก็บอกดีตามสภาพเกียร์นะ อ่าตัวนี้จะเหมือนเล็มนะครับก็จะใบกับ อ่าเล็มจะใบว่องไวอันนี้ใบพลัง อ่าโอเคประมาณนี้เห็นแล้วนะ ว่าเมื่อเกียร์ตึงแต่ก็ต้องเน้นนะถ้าเกียร์ไม่ถึงผมว่ามีปัญหานะผมบอกก่อนเลยนะดูทรงแล้ว Ranger ตัวนี้ก็อ่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบ สุดอ่ะต้องใช้คำนี้ไม่ได้สุดติดเพดานนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกับทัดแสงดูบ้างอัศวินอ่ะอัศวินก็รีวิวล่าสุดก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้แบบ อ่าตึงเปี้ยเหมือนเดิมนะครับก็โดนลดสภาพไปนะอ่ะแต่ว่า Ranger พวกนี้มันปรับขึ้นปรับลงตลอดเวลานะอ่ะมาลองดูกันครับ อ่าอันนี้คืออย่างที่ผมบอกนะว่าเมื่อนะครับ เราต้องไปตีแบบแสงมืดอย่างนี้นะมันใช้เวลาการตีนานขนาดไหนครับนี่เหมือนกันนะ ใบ พลังนะครับพลังก็ง่อยได้นิดนึงผมถึงมองว่าเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวคงไม่นานแหละรอดูก่อน เออเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเข้าหมุนเวียนอีกนี่วะเออปวดหัวจริงนะกับหมุนเวียนนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันนี้ลองคิดสภาพนะในเดือนแน่นอนครับมันมี buff ครับรถแรกก็ปล่อยตัวไวนะมันก็จะค่อนข้างโกงอยู่แล้วข้ามเดือนค่อยว่ากันอีกทีครับอ่าประสิทธิภาพตรงนี้แน่นอนมันต้องลดลงครับอ่าส่วนค่าฟงค่าแฝงเนี่ยข้ามเดือนไปแล้วบอกไม่ได้บางทีปรับลดลงบางทีปรับเก่งขึ้นมีครับเกิดขึ้นได้หมดนะ อ่านะแต่เบื้องต้นนะผมดูแล้วมีจุดอ่อนแต่ถ้าเกียร์ดีเกียร์ถึงเห็นแล้วผมคิดว่าผมน่าจะต้อง ตามล่าให้ได้อยู่แล้วก็เห็นแล้วว่าในเดือนนี้ผมว่าใช้ดี อ่าเพราะว่ามัน buff ปล่อยตัวไวนะอ่านะครับอ่ะเอาประมาณนี้ อ่านะทดสอบนะเวลาทดสอบพลังก็อย่างที่บอกครับเราจะตีเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยมันมันมีความหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกับอความาท่าเสมอครับท่าเสมอลองดูครับ เป็นไงบ้างครับ อ่าสายพลังท่าเสมออ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่า เราใบ้อันนี้เราใบ้นะเราใบ้โดย skill ครับเราใบ้โดยความสามารถครับคือพลังมันแบบว่า เลยเราเห็นนะเราเห็นเลยนะครับอ่าในยุคนี้บน top ตำนานพลังเหรออ่าอดูบิสนะปูนะครับอาบายกลอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เอเรนอย่างเงี้ยโหผมว่าพลังเนี้ยตัวตึงเยอะอยู่นะอย่างน้อยๆนะครับอาจจะต้องเจอสักสี่ห้าตัวนะ อ่าเนี่ยดูครับเราเรายังโดนหยุดห้าอยู่นะ ไอ ดี นี้ผมหยุดห้ากับร่างโคลนนะครับร่างโคลนไปติดหยุดห้าก็จะตึงๆนิดนึง นี่นี่นี่นะครับผมถึงบอกว่าถ้าตัวนี้ขึ้นไปถึงเก้าดาวนะโหนี่เขาก็ใบ้เราอยู่เหมือนกันนะ อ่าโอเคผมถือว่าโอเคนะ นี่นี่ซัดหายซัดหายได้อยู่นะครับ นี่แต่พอเบียดเบียดนะหยุดห้าวินาทีนะยังไงก็คือหยุดห้าวินาทีครับโอเคประมาณนี้ อ่าอ่าเบื้องต้นนะผมผมมองว่าไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดอะไรมากๆเดี๋ยวลองเจอไฟสักตัวหนึ่งอ่ะลองจัดบากิมาสักทีหนึ่งสิ อ่ะให้เลยไฟสามอ่ะมาลองดูครับ อ่าลองดูครับ ว่า น้ำเจอไฟครับ บางทีมันมีเพี้ยนๆนะก็อย่าคิดอะไรเยอะนะคือบางที Ranger เนี่ยแพ้ธาตุคือมันจะเอามาเป็นบรรทัดฐานหมดทุกตัวไม่ได้ครับคือบางคนแบบบอกว่า อะไรวะแพ้ธาตุเออชนะธาตุโดนตีแล้วแพ้ได้ไงมันเป็นเฉพาะบางตัวมันอาจจะมีอะไรผิดปกติสมมติว่านะน้ำชนะไฟตัว A อ่าแต่ว่าพอน้ำไปแพ้ไฟตัว B แล้วไปบอกว่าไอตัวน้ำตัวนี้กากก็ไม่ได้ครับ คือบางทีมันเทียบกันไม่ได้นะบางทีบางตัวมันมีอะไรแปลกๆนิดนึงนะครับ โอ้โดนสถานะง่ายง่ายได้มากอ่าตัวนี้นะจุดอ่อนนะ อ่ายืนใกล้ไปหน่อยครับ เคลื่อนที่ช้านะครับยืนใกล้ไปหน่อยเคลื่อนที่ช้านะครับมีความเปราะบางนะครับ เกียร์ตึงๆเราเห็นแล้วนะครับว่าก็ก็โดนได้อยู่หมายถึงเรานะเราก็โดนครับโดนสถานะโดนยิงตายได้ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยบางคนเอาไปใช้เป็นตัวแบกเนี่ยอาจจะแบบหงายได้นะเรียกได้ว่าอาจจะเจอปัญหานะครับ อ่า damage หนักนะครับส่วนแม่นไม่แม่นขึ้นอยู่กับเกียร์เพราะว่าผมต้องขออนุญาตเดี๋ยวเอาไว้เป็น ไอ ดี ตัวเองก่อนก็จะทดสอบในเวอร์ชันที่เป็นเกียร์ฟรีนะอันนี้คือว่าทดสอบกันในเวอร์ชันเกียร์ตึงนะครับเดี๋ยวลองเล่นกันในลีกนี้สักนิดหนึ่งเอามาลองดูนะครับ ไปลุยครับอ่ะลองดูกันนะครับ อ่านะครับ Ranger เกียร์ตึงๆอันนี้ผมเอาเรมออกนะปกติน้องก็ใช้เรมเก้าดาว max นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นของตัว อ่าเรมนะอันนี้คือผมเนี่ยเอาตัวนี้มานะครับ อ่านะครับ ไอ ดี เนี่ยก็จะเป็น combo นะครับหยุดห้าวินาทีจะเยอะตัว Ranger ตัวตึงเยอะครับ ซึ่ง ถ้าเอาเกียร์ดีๆมาใส่อีกแล้วไปให้ถึงหยุดห้านะ อ่าอย่างเงี้ยเหมือนเกมก็บังคับไกลๆครับเหมือนจะขายตัว reset ไงก็ไม่รู้ครับโอ้บินครับบินโอ้บินบินโอ้บินเบื่อจริงครับ เบื่อจริงครับบินนะ อ่ะเอาให้อยู่เพื่อน โอเคนะครับอ่ะ buff ครับ อ่าเพื่อนก็จะวิ่งเป็นจรวดกันสักนิดนึงนะครับ อ่าอย่างนี้น่าจะเอาอยู่ละบินครับโอเคเรียบร้อยถือว่าไอดีค่อนข้างสวยนะ อ่านะครับกิว เอฟ เอ็ม นะใครอยากอยู่กิวนี้นะไปลองไปสมัครกันได้ครับตัวดีเกียร์ดีครับ ก็ลุยกันไปพร้อมๆกันครับ โอ้โห Ranger แหบเป็นขโยงเลยครับ นี่ในนี้ดีนี้เขามี combo อยู่แล้วเฮ้ยตีป้อมไม่แตกอะไรวะตีป้อมไม่แตกตายแล้วพี่เอ้ยป้อมเราแตกก่อน โอ้โหเกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอาสเปซป้อมบึ้มผมทดสอบเบื้องต้นนะหายไปแล้วนะหายไปแล้วนะเอออาจจะเป็นเรื่องที่ อ่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่า บางทีอัดหน้าป้อมอย่างเงี้ยมันเจอภาวะแบบนี้มันมันเบื่อนะแล้วยิ่งถ้าเกิดเขามีบินนะแล้วยิ่งแบบว่า อ่า อะไรอะตายไม่ใช่เด็กอะไรวะ เทือกสุดท้าย แล้วแบบไม่ตายอะคาอยู่หน้าป้อมนะแล้วเจอบินอะผมว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะอ่ะสำหรับคนชอบก็โอเคครับไม่ชอบก็อ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเจอกับทีมนี้ โอเค อ่ะมาทดสอบกันตึงๆอ่ะเดี๋ยวปรับก่อน อ่ะปรับก่อนปรับหนึ่งตำแหน่งนะอ่ะเขาไม่มีตัวบินนะอ่ะเล่นรอบสุดท้ายให้ดูกันนะครับคือเบื้องต้นผมถือว่าเฮ้ยก็โอเคอยู่นะ เออไม่ได้น่าเกลียดครับแค่มันยังอาจจะไม่ได้ตึงถึงขั้นแบบเป็นตัวแบกอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่าผมว่าเดวินชีแล้วกันไป เดวินชีนะครับไปลุยกันครับ มือถือจะค้างไหมนะครับ อ่าน้องไอคิวเดี๋ยว ผมถอดเกียร์คืนให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้โฆษณาถอดคืนนะครับอ่าเพราะว่ากดโฆษณาถอดเกียร์ในคลิปไม่ได้ นะครับเดี๋ยวติดเหลืองนั่นเองนะครับอ่ะมาครับ โอเคนะอย่างที่บอกครับจุดหนึ่งคืออ่าใบนะครับ ใบพลังอ่าโอเคครับใบพลังนะครับ อ่ามายากลนะ อ่าฝั่งนั้นมีตัวอะไรบ้างนะครับ โอ้สบายอะผมว่าวิ่งนะคือตรงวิ่งเนี่ยเราชอบนะครับเพราะว่าอ่า buff ขึ้นหัวไวนะ แล้วก็ Ranger นะครับเห็นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวที่ออกมาพร้อมๆกันเนี่ย คือตัวมันเองเนี่ยไอยามาโตะเนี่ยพอมัน buff ติดหัวเนี่ยมันอาจจะยืนคุยกับอ่ากาบูมอนก่อนนะ คุยกับกาบูมอนก่อนก่อนจะวิ่งนะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวอื่นที่ได้รับ buff เนี่ยมันก็จะวิ่งปลูดเลยนะครับอันนี้คือเราเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะดูนะครับ Ranger นะครับไปกองข้างหน้าค่อนข้างจะไวมากๆอ่าด้วย buff ที่เอฟเฟกขึ้นไวนะครับแล้วก็ท่าไล่เวทค่อนข้างจะไวคือตรงนี้มันเลยกลายเป็นจุดแข็งของ Ranger นะครับ อ่านะครับไล่เวทไวนะครับ damage ติดไวนะครับอ่าเกียร์ดีก็ซัดไป นะครับ combo ต้องไปถึง อยากได้แล้ว อยากได้แล้วนะอ่าอย่างที่บอกครับพอมันมีจุดแบบนี้ผมว่า ลองดูครับ ชอบเปิดนะไม่ชอบข้ามครับ โอเคเบื้องต้นนะผมมองว่าผ่านอ่าถือว่าก็ได้มาตรฐานของอ่าโคโรโบเรนเจอร์นะครับเรนเจอร์อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบโหเก่งติดเพดานนะซึ่งมันอาจจะต้องรอครับผมไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นตัวไหนอะซึ่งรอบนี้คือเบื้องต้นอาจจะยังไม่ใช่เพราะว่าเรนเจอร์ต้องใช้คำว่ามีจุดอ่อนอ่าพอมีจุดอ่อนปุ๊บเนี่ยบางคนก็จะแบบว่าไม่ชอบอะยืนยืนก็ใกล้นะครับบางก็บางอ่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า ค่อนข้างจะบางอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาเรนเจอร์มารับ buff วิ่งกันมีเรนเจอร์ไม่ได้ไม่มีเรนเจอร์เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองหาเรนเจอร์ อ่ะตอนนิดนึงครับ เดี๋ยวเอาสายพลังตัวใกล้ๆนิดนึงนะให้ดูนะครับว่าอ่าสมมตินะเรามีอ่าเรนเจอร์อยู่ประมาณนี้ อ่ามาไปแล้วกันครับ อ่าทดสอบให้ดูครับว่า buff วิ่งนะ อ่าพอเอฟเฟกต์ขึ้นหัวปุ๊บนะครับ มันก็จะพุ่งเลยครับตัวอื่นจะพุ่งหมดเลยนะเจ้าตัวอาจจะคุยกับ อ่าตัวดิจิมอนนิดนึงครับ อ่าดูนะครับ buff ปุ๊บไปเลยครับนี่คือข้อดีนะ เพราะว่า skill buff วิ่งของเขาเนี่ยมันเอฟเฟกต์มันขึ้นหัวทันทีครับ นี่มันเลยทำให้ตัวที่ได้รับ buff เนี่ยไปเลยครับ ไม่คุยแล้วครับไปก่อนไม่รอแล้วนะ นี่คือข้อดีนะชัดเจนมากครับแล้วก็ถ้าไล่เวทเมื่อกี้เราเห็นกันแล้วนะครับว่าไล่เวทไวมันออกทันทีเลยนะครับ อ่านะตัวถึงเก่งถึงผมว่าเก่งนะครับไปให้ถึงเก้าดาวนะแล้วก็เอาให้ได้หยุดห้าวิธีครับถ้าเกิดไปไม่ถึงก็การใช้งานก็จะมีขีดจำกัดประมาณนึงเกมไม่ถึงก็มีขีดจำกัดประมาณนึงครับมีความเบาบางอ่าเรนเจอร์ยืนใกล้ก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะใครคิดเห็นยังไงใช้ยังไงก็มาบอกกันแต่นิดนึงนะที่เหลือผมรอเปิดให้ได้นะครับอ่ะส่วนตัวไทจินะครับใครมี Hyper Max อ่าส่งมาให้รีวิวได้นะระหว่างนี้ผมเปิดก่อนนะครับอ่าส่วนคนส่งรีวิวกราบขอบพระคุณทุกคนจริงนะคือบางคนส่งมาให้รีวิวแต่ผมมีแล้วแล้วก็อาจจะเลือกไล่รีวิวตามร่างไปก่อนอันนี้ก็เลือกรีวิวกันที่ Hyper Max นะครับแต่ว่าเกียร์มาตึงนะเกียร์ตึงนะเกียร์ตึงก็ถึงแน่นอนนะครับฉะนั้นก็เลยใช้ดีนะกราบขอบคุณมากๆครับน้อง อี คิว ซังนะส่ง ไอ ดี สวยๆมาให้รีวิวนะครับอ่ะซึ่งใครไม่อยากสู้กับตู้กาชานะขอแนะนำเว็บครบวงจรนี้โนช็อปนะว่าเพจขายดีเกมเรนเจอร์นี้โนช็อปนี้โนจังนะครับอ่านะใครอยากได้ ไอ ดี นะรีบไปหาดูได้เลยนะครับบนเว็บนับสินค้าต่างมากมายครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะส่วนที่เพจอ่านะครับ ไอ ดี โคโรโบดิจิมอนมาแล้วนะหรือโคโรโบอื่นสั่งเอื่นๆครับไปหาเลือกเลยครับเป็นป้ายเหลืองเบอร์สาม ไอ ดี สะอาดนะจัดไปปั้นเล่นเองครับปั้นขายต่อยังไงก็ได้ครับส่วนใครได้ ไอ ดี หรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะให้ทักแชทเพจไปเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยครับที่เพจกดติดตามด้วยนะเพจนิโนช็อปนะครับก็มี ไอ ดี เยอะแยะมากมายนะติดตามไว้ครับสาย ไอ ดี ห้ามพลาดซื้อนั่นเองขายต่อรีบไปจัดได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะทั้งเว็บครบวงจรนิโนช็อปอ่ะเปิดโลกเลยนะสินค้าต่างมากมายนะแล้วก็เพจขายดีเกมเรนเจอร์นิโนช็อปนิโนจังนะเอาไปตามลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะเรนเจอร์ถือว่าตัวนี้ผมให้สอบผ่านอ่านะครับอ่านะครับมีข้อดีข้อเสียนะตามในคลิปเลยนะครับเอานี้ก็ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ